กล่าวสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่สันหลังยาวทีวีครับผมสันหลังยาวเช่นเคย นะ ก็ เยอะ ดูชื่อคิวน่าจะรู้นะว่ามันทำอะไรนี่ นั่งขี้ <laughs> กำลังนั่งขี้อยู่เลยแป๊บนึงเดี๋ยวก่อนเริ่มขอขี้ก่อนนี่ไม่เชื่อว่าขี้ไม่ขี้เอ๊ะกางเกงถอดละถอดไว้แล้วเนี่ย นะเดี๋ยวขี้แป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน ขี้เป็นขี้ตัวเองดีกว่า โอเคก็สวัสดีอยังเป็นทางการอีกครั้งนะ ก็วันนี้อยู่กับผมนะสันหลังยาวสันหลังยาวทีวีนะครับผมนะ กูเนี่ย เราจะไม่ใช้คำหยาบนะครับนะจะไม่ใช้คำหยาบใดๆทั้งสิ้นนะครับคือกูกับผมเนี่ยนะ ไม่ใช่เหี้ย กูเนี่ย โดนท้ามาคือโดนท้ามาแบบ นี่ชื่ออะไรกันบ้างกูลืมแล้ว มี ไม่รู้ชื่ออะไรนะ Infinite หรือเปล่าแล้วก็ Dark Spirit แล้วก็ไอเต้โตเต้สติล แต่ละคน ไอ้ฮัมกูโดนแล้ว แล้วปัญหาคือแบบ กูไม่มีถังไงคือกูไม่มีถังไงขังไม่ก็อันแค่เนี้ยมันลาดยังไงมันลาดก็ไม่สะใจไหมเด็ก คือจะ IceBucketChallenge มันก็ไม่ได้คือกูไม่มีถังไง กูเลยเปลี่ยนมาเป็นอันนี้แล้วกันอ่ะ ไอเตรียมพร้อมแบบเปลี่ยนจาก Ice Bucket เปลี่ยนไป รอบนี้มาเอา Cold Water Bottle Cold Water Bottle นี่เนสเล่ด้วยเป็นไงโฆษณานิดนึง นี่แหละ นะ น้ำโอ้ยเย็นว่ะ นี่ทำใจไม่ได้ เปิดแป๊บ2 ขวดเลยมา ไอ้ที่แล้วมันเป็นขวดอะมันเป็นขวดแล้วกว่ามันจะออกหมดอะคือโหเย็นแม่งโดนมือ อ่ะ เอาก็เอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วถอดแว่นก่อนเดี๋ยวแว่นตกได้เวลาแล้วนะ ยืนทำใจแบบนะโมตาจะภะคะวะโต ยี่เย็น เย็นไปยังไม่หมดครึ่งขวด คิดว่ากูหนาวไหมเนี่ยท้ายเข้ามาเนี่ย โอ้โห มึงจะตี มา ท้าคนต่อไปใช่ไหม3 คนใช่ไหม พี่ยังไม่หายแป๊บหนึ่งใส่แว่นก่อนใส่แว่นก่อน โอ้ยเจ็บ มา3 คนเอาใครดี คนนี้แล้วกันคนที่1นะฮะเป็นคนที่รู้จักผมรู้จักตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปแรกๆเลยนะฮะนั่นก็คือพี่ชายเพลินเกมมิ่งใช่ป่าวะ <laughs> ใช่แหละนะฮะก็เป็นทำเกมคลิปเกมเหมือนกันแหละเป็น cast เกมเหมือนกันแต่ของพี่แกจะเน้นทางด้านสอนภาษาอังกฤษส่วนคนที่2นะฮะคนนี้เหมือนจะไม่มีใครท้าเขาทีหรือเปล่านะฮะ เอาไว้นี่เลยเจมแองเจิลซีจีนี่แหละถ้ากูปวดขี้ทุกวันเลยตอนกลางคืนเนี่ยคนที่3เนี่ยนะฮะต้องคนนี้เลยไอ้หน้ากากปลาหมึกนะ เดดิเมอร์เกมมิ่งเกย์ ไม่รู้เกย์จริงเปล่า โอเค ฮะ3 คนอย่าลืมนะ ทำในเวลา 24 ชั่วโมงส่วนเรื่องบริจาคเนี่ย ใครจะบริจาคตรงจากกับ ALS ก็ได้นะฮะส่วนใครหรือใครจะบริจาคไปทางเทใจ .com อันตัวผมเองนี่คือบริจาคไปที่เทใจ .com เพราะว่า คือทางนู้นมันลำบากส่วนเทใจ .com ผมบริจาคกับโครงการอะไรนะก็คือโครงการวีลแชร์สำหรับน้องหมานะสุนัขพิการ นะฮะก็ไม่รู้ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันมันตีนเป็นล้อใช่ไหมขามันเป็นล้อคือเวลาวิ่งวิ่งเนี่ยมันต้องวิ่งสองขาใช่ไหมขาก็จะกิ้งไปเวลามันเบรกทันหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ก็บริจาคไปนะเพื่อน้องหมาได้เดินได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ ขอลากันไปก่อน นะฮะ24 ชั่วโมงอย่าลืมเข้าใจไหม นะ